มันมีคนถามมาว่าอยากทราบอายุฝ่ายหญิงได้ไหมครับ
ยี่สิบสามปีค่ะ
โอ้ย
โอ้โห ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เดี๋ยวนะอิสลามยกมือไหว้พระ
อายุห่างกันสิบห้าปีเป็นอุปสรรคไหมครับ
โอ้
โอ้โห
เอาแล้วเว้ยคนแก่ก็อยากจะกินเด็ก
แล้วถ้าพี่มีแฟนเด็กกว่าสิบปีนี่โอเคเหรอคะ
เฮ้ย
พิงพิงคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายที่มีความต้องการสูงนิดหน่อยครับ
ถ้าเกิดมีคำว่าสูงก็ไม่นิดหน่อยแล้วล่ะ
เอาจริงๆหนูก็ไม่เคยขัดนะ
โอ้
กูไม่ปล่อยให้ใครสติล
โอ้ยแต่กูอาจจะปล่อย
กติกา Date Night เราจะให้คนโสดหนุ่มสาวมาจีบกันบนเวทีในรูปแบบ Blind Date หลังจากนั้นให้ทั้งสองคนตัดสินใจว่าจะดิวหรือไม่ดิว เสร็จแล้วเปิดตาเพื่อให้ตัดสินใจกันอีกรอบ หากดิวไม่สำเร็จเราจะเปิดโอกาสให้คนดูได้ steal เพื่อจีบกันเป็นครั้งสุดท้าย ใครจะได้คู่กลับไป หรือใครจะต้องโสดต่อไปดูกันเลย
ต้อนรับผู้ชายคนที่หนึ่งครับผม
ผู้ชายคนที่หนึ่งครับผมอ่าเราจะปล่อยให้เขาเดินมาโดยที่ปิดตานะครับและไม่มีใครประคองนะฮะ
สวัสดีครับชื่อคาริโตะครับ
เฮ
โอ้
ยโอ้ยชื่อดู
ไอ
ยชื่อดู
ลูกครึ่ง
ชื่อคาริสครับชื่อคาริสครับเป็น
อินเตอร์ คาลิส
เป็นเป็นแขกคนหนึ่งครับ
เฮ้
เอ้ยเอาแล้วสำหรับคนชอบสายถั่ว
ย
<laughs>
มันมีรสชาติหลากหลาย มีทั้งเครื่องเทศ
รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
พี่พี่คาริสแนะนำตัวหน่อยครับเป็นคนยังไงนิสัยใจคอคุณเป็นแบบไหน
เป็นคนเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนพูดมากแต่ว่าน่ารักแล้วก็ถ้ามีแฟนก็จะ ก็ถึงไม่มีแฟนก็ไม่เจ้าชู้ครับเป็นคนไม่เจ้าชู้
เฮ้ย
เป็นคนไม่เจ้าชู้แล้วก็โหยหาความรักความเมตตาครับ
โอ้โห
โอ้โหเพลงต้องมาเลยเฮ้ยหาความรักเฮ้ยโหคนอายุเยอะเยอะ
ความรักความ
อันนี้เหมือนแม่กูตายเหมือนกัน
เว้ย มีคนร้องตามเฉยเลยหิวมา หิวมาขอถั่วกินได้ ไอ้ใส่กูบูลลี่ขอโทษทีพี่ครับ
คอนเฮียจริงๆ
อ่ะกิจวัตรของคุณชอบไปเที่ยวไหนหรือว่ามีงานอดิเรกอะไรบ้างฮะ
กิจวัตรตอนนี้ครับเนื่องด้วยอายุใกล้จะสี่สิบครับก็
เฮ้ยบอกอายุเลยเว้ยอ้าวเป็นรุ่นใหญ่
เริ่ม เริ่มออกกำลังกายครับเพราะว่า มีความเสี่ยงจะเป็นโรคใดๆต่างๆครับ
อ่าเฮ้ยเจอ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 ไม่ใช่เจอหมอนะ
แล้วก็ แล้วก็
เออ
ว่างๆเอาจริงๆถ้าไม่ไปฟิตเนสมันก็มันเลยต้องไปฟิตเนสครับไม่งั้นถ้าอยู่บ้านเฉยๆมันจะชักครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไอ้มึง
ไม่ต้องบอกก็ได้
โอ้โห
อ๋อ
เขาเป็นคนขี้เล่นนะครับผมบอกแดนอ่า
จริงใจครับจริงใจครับขอโทษครับ
อ๋อเป็นคนอ่ะถือว่าเป็นคนจริงใจ
จริงใจ เป็นคนจริงใจอ่า
อ่า อ่า
คุณทำงานอะไรอยู่ช่วงนี้เออ
เออทำงานอะไรอยู่ดีอ่ะ
ผมประกอบกิจการส่วนตัวครับเป็นเอ่อ
ครับ
กิจการของที่บ้านครับเป็น
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับจิวเวลรี่ครับ
เฮ้ย
โอ้
นี
รวย
ย
่ฟังดูเหมือนรวย่
แล้วนี
นี่เยอะชิบ
อ้าวโอ้โห
ไม่ต้องไปบอกเขาเรื่องนั้น
โอ้โหอย่างนี้ฝังเพชรฝังมุกหรือเปล่าครับ
ฝังลงในแหวน
หรือว่ามีฝังลูกนิมิต อ๋อไม่ได้เป็นแขกอิสลาม ไอสัตว์ที่ของกูเนี่ย
มันปิดตาแล้วมันแบบ มันไม่มีแรงสู้เลยว่ะ
อ่ะเราไม่เสียเวลาดีกว่า
อ่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
วิ
คนโสดฝ่ายหญิงครับผ
ครับผ
ม
มโอ้โหผมบอกเลยครับว่าทีมงานไม่ต้องมาส่งเลยครับเดี๋ยวผมประคองเอง
อ้าวมีเรื่องแล้ว
ให้ผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียด่า
โทษนะครับโทษนะครับเออ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นตลกที่เล่นไปต้องล้อเล่นไป
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
คือในเมื่อปิดตาผมไปแล้วเนี่ย
เชิญเชิญถือไมค์ครับ
ผมได้ยินแต่เสียงแล้วเนี่ย ผมขอดมเลยได้ไหม
เฮ้ยโอ้โห อาดมผมก่อน
สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับแนะนำตัวสักหน่อยหนึ่งครับ
อ่าสวัสดีค่ะชื่อปิ่นค่ะ หรือว่าเรียกผิงผิงก็ได้นะคะถ้าพี่ชอบ
เอ้
อุ้ย
ยเด็กมันยั่วเว้ย
เรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ
ผิงผิง
ผิงผิง
ผิงผิง ผิงผิงเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอยู่เฉยๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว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 
ใครใครใคร
ยังยังไม่เปิดช่วงยังไม่เปิดช่วงรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง แหมเก็บเก็บอารมณ์ความกระสันของคุณไว้ก่อน รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมีให้ steal แน่นอนอ่ะ คุณ อ่า
เออเอาแล้วเอาแล้ว
แหมอ้างกดดัน อ้างความกดดันแต่ฉันจะเอาเอง คุณผิงผิงครับ
ค่ะ
คุณนิสัยใจคอเป็นยังไงครับ
โหเป็นเป็นคนนินิสัยดีอ่ะพี่เออจริงหนูเป็นคนอ่อนหวานแล้วก็โรแมนติกค่ะ ใช่
ยามว่างคุณทำอะไร อย่าบอกว่าหลับนะ
อ่า
กูดูเสียการ
ชอบอ่านหนังสือแล้วก็แต่งกวีค่ะ
บ้าบ้าแล้ว
แต่งกวี
อือหือ
เขียนกวีด้วยเหรองั้นขอสักบทกวีของคุณหน่อยได้ไหมครับคุณผิงผิง
อ่าได้ยินเป็นแต่งคอสเพลย์
อ่า คุณผิงผิงมีกิจกรรมนอกจากอ่านหนังสือบทกวีเขียนบทกวีแล้วชอบไปเที่ยวไหน
ชอบไปเที่ยวไหนหนูชอบไปพวก ที่มันมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ทำ
โอ
อ่า
แบบร้อยลูกปัดหรือว่าไปปั้นดินเผาไปวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
โอ้โห
หน้าบานแต่ว่าชอบถักโคเช
อ่าคุณผู้ชายเป็นไงครับฟังกิจกรรมของเขาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ผมทำกิจการ อัญมณีไงผมมีลูกปัดผมมีหินผมมีสร้อยอะไรให้เขาร้อยแบบ
โอ้
ร้อยได้ทั้งชีวิต
<laughs> ไอไอตัวนี้เอาแนวอวดรวยมาสู้เว้ย ไอสัตว์ลูกปัดปลอม
ก็อยู่แล้วพลาสติกครึ่งนึง
โสดมานานหรือยังฮะ
โสดมานานยังครับเออลืมถามคุณผู้ชายด้วยคุณผู้หญิงก่อนเลยครับ
ประมาณจะครึ่งปีแล้วค่ะ
โอ
เฮ้ยบ้าแล้วหกเดือนที่ผ่านมาคุณไปทำอะไรอยู่คุณผิงผิง
้ย
ส่วนมากก็คือไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครเท่าไหร่ค่ะใช่จะชอบทำอะไรที่ตัวเองชอบทำเช่นอย่างหนูบางทีก็มันมีเล่นดนตรีคาลิมบ้าหรือว่าใช่ใช่ค่ะ
เล่นคาลิมบ้า ผมพูดตรงเลยนะผมไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
<laughs> เป็นดนตรีชนิดหนึ่งที่ไม่ค่อยบลูมเท่าไหร่ใช้นิ้วเล่นค่ะกดเป็นกล่องดนตรีไม้
อ๋ออ๋ออ๋อผมเคยเห็นที่เขาจะแบบติ้งติ้ง
คาลิมบ้า
อ่า
ติ้งติ้งอ่
ใช่ใช่
อ่านึกออก
ะ อ่าอ่านึกออกนึกออก
เฮ้ยคาลิมบ้าแล้วคาริโตะเป็นยังไงเอ้
เอ้ย
ตาบอดจังเลย
ย
แต่นิสัยชง มันมีคนถามมาว่าอยากทราบอายุฝ่ายหญิงได้ไหมครับ
อ่า
ประมาณก็ได้ประมาณ
ประมาณนี้
ยี่สิบสามปีค่ะ
อุ
โอ้้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กระดูกมันอ่อนๆ
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรไหมอิสลามยกมือไหว้พระ
กูขอพรเลย กูขอพรเลย
เดี๋ยวพาไปไหว้พระตีหมู
นะ เถอะนะ
อ่ะงั้นต้องคุณผู้ชายบ้างโสดมานานแล้วหรือยัง
อ่ะ โสดมานานแค่ไหนแล้ว
โสดมานานเท่ากับอายุน้องเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยหยอกหยอกหยอก
เวอร์แล้วยี่สิบสามปีเลยเนี่ยนะ
โสดมาประมาณปีหน่อยๆครับ
จริง
โอ้ยบวกลบกันแล้วก็ใกล้เคียงกันเอ้ย
ปล่อยให้เขาพูดคุยกันเลยดีกว่าไหมครับ
อ่าเริ่มเลยครับผม
อ่ะเชิญทั้งคู่พูดคุยกันได้เลยครับ
น้องอิงอิงคิดว่าพี่
ผิงผิง
ผิงผิงเหรอ
โอ้โห
ไปโอ้โหมาถึงก็ผิดก่อนเลย
โอ้ โห
เป็นกูกูไม่เอาละ
คือเราขอโทษเรา
สวัสดีน้องอิงอิง
เราเราจะสี่สิบแล้วหูเราไม่ค่อยดีแล้ว ก็อยากถามน้องว่า คิดยังไงกับผู้ชายวัยใกล้สี่สิบครับ
เฮ้ยตรงตรงประเด็นว่ะนี
ตรงตรง่ ไม่มีเวลาแล้ว
เออ
พิงพิงตอบไปเลยแก่มึงมันแก่ตอบไปเลย
หนู
อ่าพอดีว่าหนูเรียนมหาลัยเทอมสุดท้ายอะค่ะพี่
เอ้ยอยากจะขอค่าเทอมได้ไหม
เอ้ยกำลังจะบอกเลยว่ากี่หน่วยกิตนะยังไงซิคูณมาซิ เอ่อ น้องมีอะไรอยากถามพี่มั้งไหมครับ
ไอ้เหี้ยนี่ออกแนวไม่มีไอเดียด้วย
ทำไมคือ โอ้ยี่สิบสามยี่สิบสามนี่คือรับสมัครหลานเถอะ
โอ้โหและถ้าเกิดเป็นแฟนเอาไหมล่ะ
กูไม่ปล่อยให้ใครสติล
โอ้ยแต่กูอาจจะปล่อย <laughs> สิทธิ์อยู่ที่กูครับผม
อ้าวสิทธิ์อยู่ที่มึงอ่ะอ้าวกติกาคืออะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เนี่ย
กติกาคือไม่มีกติกา
มึงให้เขาคุยกัน
พิงพิงครับพิงพิงครับ
เอ่อปกติพี่เวลาว่างชอบทำอะไรคะ
จะเอ่อตอบไปแล้วด้วยแล้วก็ไม่ดีด้วย ช่วงนี้พี่กำลังอินกับการออกกำลังกายครับก็จะไปฟิตเนสแล้วก็กำลังเริ่มที่จะคุยกับเพื่อนเพื่อที่จะไปวิ่งตามสวนลุมสวนเบญอะไรใดๆต่างๆเป็นจากคิตตี้อยู่เนาะ
เอ่อพี่คิดยังไงกับ เอ่อผู้หญิงที่ มีรอยสักเหรอคะ
เอ้ยต้องถามด้วยว่าตรงไหน
เออ มันเป็นเรื่องอย่างที่ยูพูดว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนแล้วก็ ถ้าตามความเหมาะสมไงคือถ้ามันอยู่ในร่มผ้าแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ว่ากันไม่ได้ แต่ว่า รอยสักไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เรา ตัดสินใจจะคบหรือไม่คบใครครับ
นี่เรียกนี่มีเสียงปรบมือด้วยเรียกได้ว่าชิมหมด
อ่า ก็คือไม่เกี่ยงหรอกบ้าบอ
อยากจะชิมดวงตะวัน
เป็นเป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้สัก
อ่า
เฮ้
อ่า
พิงพิงพิงออกแนวกวนตีนนะเนี่ย
ย
ใช่ครับ
อย่าไปด่าเขาสิ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
พิงพิงคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายที่ มีความต้องการสูงนิดหน่อยครับ
ไอ้ถ้าเกิดมีคำว่าสูงก็ไม่นิดหน่อยแล้วล่ะ
เชิญครับพิงพิงครับสู้มันครับ
เอาจริงๆหนูก็ไม่เคยขัดนะ
โอ้
เออ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเลย
กูอยากให้นาเน็กมายืนตรงนี้แล้วพูดว่าไปเดทกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเป็นผมผมตอบเลยงั้นจะลองขัดซะหน่อยไหมล่ะอ่
อ่าถ้า
อ่า
า
ไม่ติดขัดอะไรก็
โอ้ไม่ติดขัด
ยินดีเสมอครับ
โอ้ ใช้คำว่ายินดีเสมอ
เอาแล้ว ไอ้ ความรู้สึกไม่เหมือนคนจีบกันเหมือนคนดิว เหมือนดิวธุรกิจ
ข้างในยังไม่มีใคร steal แล้วตอนนี้คุณยัง flow ก็ได้
เฮ้ยอ่ะยังยังยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวให้เวลาเขา steal ตอนช่วงท้ายอ่ะต้องดูก่อนว่าเขาเอาไม่เอากันนะ
อ่า
ชีวิตคู่ในอุดมคติพี่เป็นไงคะ
เอ
โอ้้
ยน่าสนใจน่าสนใจ
พี่ อยากมีชีวิตคู่ที่ เป็นเพื่อนกันครับ อย่าหมองตาถ้วยทองสโลแกนอย่าหมองตาถ้วยทองเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวโอ้โห
โอ้โห แหม
คืออันนี้ซีเรียสอันนี้ซีเรียสคือผมรู้สึกว่ายังไงก็
ซีเรียสซีเรียสเว้ย
สุดท้ายมัน มันจะเป็น status เพื่อนครับแล้วมันก็ยั่งยืนสุด ฉะนั้น การคุยกับผู้หญิงของพี่มันจะเป็นแนว เพื่อนมากกว่าที่จะ สุภาพบุรุษหรือจีบกัน
นี่
แบบ ผู้ชาย take care ผู้หญิงพี่จะเป็นแนว เหมือนเพื่อน เหมือนมีเพื่อนผู้หญิงเพิ่มหนึ่งคนแต่ว่ามีความพิเศษมากกว่า
มีความต้องการสูง
แล้วก็ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นมากกว่าเพื่อน
เอ้
โอ้โห
ย
เช่นไปดูหน
อ่
ั
อ่
งไป
า
ใดๆ
า ในคำถามเดียวกันอุดมคติในความรักของคุณเป็นยังไง
หนูชอบผู้ชายโรแมนติกพูดเพราะแล้วก็อบอุ่นค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพูดเพราะเลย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 
อ่า มีข้อไหนที่ตรงกับกูไหมนะสิ
ก็หนูรู้สึกว่าแบบ หนูอยากให้ชีวิตคู่เป็นอะไรที่เติมเต็มกันได้ตลอดคือไม่ได้ ไม่ได้จะเป็นแนวเพื่อนกันแต่เป็นแนวแบบดูแลแล้วเรารู้สึกว่า เขาคือคนที่เราพึ่งพาได้
อ่า
ใช่ค่ะ จะเป็นแนว
นิสัยผู้ชายแบบไหน ที่ ให้ตายยังไงอิงอิงก็จะไม่โอเค
อ่าผู้ชายที่หยาบคายแล้วก็
สวัสดีครับ
แล้วก็ไม่มีมารยาทค่ะ
เออเฮ้ยคล้ายๆกูเลยไว้สัตว์
อ่า
เงียบๆสิครับคุณยู
อ๋อขอโทษ พูดเพราะขึ้นมาทันที
พิงพิงครับพิงพิงด่าผู้ชายครึ่งล้านนะครับตอนนี้
ไม่อืม อ่ะเวลาเป็นไงบ้างคุณเทสเวลาเป็นไงบ้าง
อ้าว
อ๋อผมไม่ได้จับ
นั่นไง
ผมให้ค่าที
เออ
มีนิสัยอะไรของตัวเองที่รู้สึกว่าเป็นนิสัยที่แปลกแล้วก็ ถ้าเคยคบกับใครมาแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาเล่าเขาบอกว่าเฮ้ยเธอเรื่องนี้เธอแปลกนะอะไรแบบนี้ มีไหม
อืม บางทีบางทีเวลาหนูนอนอะค่ะพี่ถ้าหนูนอนไม่หลับหนูจะชอบหันหัวไปอีกฝั่งหนึ่ง หันเป็นแบบ
หันไปที่ส้นตีนนะนะ
สมมติ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
นอนไม่หลับก็คือกิ้งแบบ
กลับหัวเออ
ใช่ก็คือแบบบางคืนก็คือจะหันไปคืนนี้บางทีอีกอีกคืนนึงก็หันหัวอีกฝั่งนึง
อ่า
ใช่
แล้วถ้า เรานอนด้วยกันหันมาเราจะเจอตีนเธออย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าพี่หันมาด้วยกันก็จะไม่เจอค่ะ
โอ้
เออ
ย บ้าบอบ้าบอ
อ่ะเวลาน่าจะเพียงพอนะคำถามสุดท้ายไหมให้เขาถามกันละกัน
อะ ถามกันแล้วกันดีกว่ามีอะไรอยากถามกันแล้วกันเออ
อ่ะ
อายุห่างกันสิบห้าปีเป็นอุปสรรคไหมครับ
โอ้โหเอาแล้วเว้ยคนแก่ก็อยากจะกินเด็ก
โอ้โห ยิงตรงยิงตรง
เออ เอออ่ะ
อ่ะ
อืมหนูว่าอาจจะต้องดูเป็นรายคน
เอ้
อ่าตอบอย่างเงี้ยเสี่ยง
ย เสียง
อ่าดูเป็นคนๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอ่าขึ้นอยู่กับอื่นๆด้วยประกอบกันอ่าและน้องหมิงผิงครับอยากถามอะไรคุณคาริโตะไหมฮะ
แล้วถ้าพี่มีแฟนเด็กกว่าสิบปีนี่โอเคเหรอคะ
เอ้
เฮ้
ย
ย
พี่ว่าถ้ามันคุยภาษาเดียวกันก็ ก็ไปได้ครับไม่มีอะไรยากเกินไปถ้ามันรักกันแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห เอาหมดเวลาแล้วครับสำหรับสองคนนี้ฮะอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าสองคนนี้เนี่ยเขาจะใช่หรือไม่ใช่
หมดเวลาแล้วค่ะ เอ้ย
อ่า ตึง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 
ตึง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 
ใช่หรือไม่ใช่ครับหนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม เฮ้ย
เอ้
เฮ้
ย
ยเฮ้ย มีใครอยาก steal ไหม
โอ้
โอ้ย
โอเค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 
เฮ้ย
อะไร
มีคนขอ steal
อ่ามีคนขอ steal
แต่ก่อนที่เขาจะจากไปเราทำให้เขาเจ็บกันเล่นๆไหม
อ่ายังไง
เอ อ เปิดตามาดูกันหน่อย
เปิดตามาดูแล้วเดี๋ยวดูว่าใช่หรือไม่ใช่อีกครั้ง
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว steal เนี่ยผู้หญิงต้องปิดตาก่อน
ใช่
ผู้ชายอย่าเพิ่งออกตัวนะครับคนที่ขอ steal อย่าเพิ่งออกตัวนะครับเดี๋ยวเขาเห็นหน้าแล้วเดี๋ยวเขาเอ่อได้ตัดสินไปก่อน
อ่า อ่า อ่า
อ่าโอเคงั้นทั้งสองคนเปิดตาครับ
ฟรึบ
อ่ะเพลงมาบรรยากาศเคลิ้ม
ไอ้เหี้ยยังไม่เห็นหน้ายังไม่เห็นหน้าก็รู้สึกว่าพลาด
อ่ะเปิดแล้ว
เปิดครับเปิดครับ โอ้โห
โอ้ ย
อ่ะขออีกสักรอบหนึ่งว่าใช่หรือไม่ใช่เมื่อเปิดตาแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
Very good Very good
แต่ว่า
เราปล่อยเธอไปให้เจอคน
โอ้ ยเป็นพระเอก
เราเกินไป
อันนั้นอันนั้นคนพระเอกเลยอันนี้ไหว้พ่อ
เราเป็น
ดีแล้วครับอ่ะงั้นเดี๋ยวน้องพิงพิงอ่ะเออรู้สึกไง
น้องรู้สึกโล่งไหม
อ่ะ
คุยก่อนก็ได้ครับ
อ่ะคุยก่อนคุยก่อนเป็นไงบ้าง
รู้สึก
เออโอ้ยแปลกใหม่มากเลยค่ะหนู
หมายถึงเขาเหรอครับ
หนูหนูไม่เคยแบบมามานั่งแบบพูดอะไรแบบนี้แล้วก็ยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิบแปดบวกเนี่ย ไม่พูดเลยปกติใช่
เหรอเออดีแล้วครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับพิงพิง
ใช่ค่ะก็เลยต้องสวม character อีกอีกอีกเป็นคนอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
อ่า นี่คุณรู้ป่าวว่าตอนปิดตาเขาเขาคว่ำทั้งคู่นะทำไมคุณไม่เลือกเขาเออ
เออ
ออกความทั้งคู่
คว่ำทั้งคู่เขาก็ไม่เอาคุณคุณก็ไม่เอาเขา
ใช่
อ๋อ ทำไมคุณถึงความเราอ่ะ
ก็คำพี่พี่คำถามแรกมันก็เป็นเกี่ยวกับสิบแปดบวกแล้ว
อ๋
อ๋
<laughs> ใช่
อ๋อ
อมันดู
อ
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทะลึ่ง
อ่า
มันดูทะลึ่งเออ
คือสำหรับผมก็รู้สึกว่าน้ำเสียงกับสำเนียงน้องก็คือ น่าจะไม่ไหวไม่น่าจะสู้กับเราอ่ะ
อ่า
เราเรา
อ่า
สกปรกซกมกเกินไป
โอเคโอเคอ่ะงั้น
<laughs>
แต่จะไปล้างเนื้อล้างตัวให้
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคา
คา
สะอาดครับ
ริโตะด้วยครับเดี๋ยวน้องผิงผิงอยู่ด้วยกันต่อน้องผิงปิดตาครับมีคนจะขึ้นมา
ริโตะครับผมอ่ะ ปิดตาปิดตา
steal คุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอย่างแรกก่อนทำไมคุณถึงเลือกที่จะขึ้นมา
สวัสดีครับ
steal ผู้หญิงคนนี้ฮะ
เอาความจริงหรือเอามุกนะฮะ
เอามุกดีกว่า
อ่า
อ่ะแล้วแต่คุณจะเลือกความจริงหรือมุกได้ทั้งหมด
โอเคเอามุกเอาเอาความจริงแล้วกันพอดีเมื่อกี้ผมนั่งแล้วผมมองไม่เห็นเลยอยากมาเห็นใกล้ๆว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ
โอ้โห
โอ้ ย
แล้วมุกล่ะ
มุกก็
แบบเดียวกับความจริง
<laughs> ความจริงแหละ
อ่ะแล้วเห็นใกล้ๆเราเป็นยังไง
ก็น่ารักดีครับเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก
เชิญคุยเลยครับคุณ steal เขาคุณอยากจะพูดคุยอะไรกับเขาเชิญเลยครับ
โอเคครับ เห็นว่าอ่ายี่สิบสามเนาะกำลังจะเรียนจบด้วย อ่า เรียนเรียนจบอะแล้วคิดว่าข้างหน้าในอนาคตอีกสักปีหน้าหรือแบบสักหกเดือนเนี้ยคิดว่าอยากทำอะไรต่อ
อ่าพอดีหนูตั้งใจจะทำในสายงานพวกเป็นเซลล์เป็นหลักก่อน แต่ว่าจะไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นอย่างเดียว ตอนนี้ก็กำลังจะทำ comp card แล้วก็เก็บประสบการณ์เกี่ยวกับการพวกถ่ายแบบ
อ่า
อ่าเป็นนางแบบด้วย
เฮ้ยคุณแนะนำตัวเองก่อนลืมเลยอ่าคุณชื่ออะไรทำเป็นเป็นคนยังไงอ่า
อ๋อใช่ครับอ่า ชื่อ ชื่อวอนครับ
ครับวอนวอนอะไรครับวอนตีน
วอนครับ วอนโดนตีนครับอ่าคิดแล้วว่าต้องโดน
ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนก็คงเล่นกับคุณแบบนี้สินะ
อ่าชื่อวอน วอนเฉยๆครับอ่าครับอ่าตอนนี้อ่าอายุประมาณยี่สิบแปดครับเป็น
ครับวอน ประมาณคุณต้องประมาณอายุตัวเองด้วยเหรอคุณไม่ชัวร์เลยอายุตัวเองประมาณยี่สิบแปด
ใช่เพราะจำไม่ถูก อ่ายี่สิบแปดแหละยี่สิบแปด
ครับวอน
อ่าตอนนี้เป็นนักวิจัย concept แล้วก็เทรนด์แห่งอนาคตครับ
เฮ้ยโอ้โหดูล้ำดูล้ำ
เฮ้ย
จริงๆพูดเพราะว่าออฟฟิศให้เรียกว่าที่ทำงานอ่ะใช้ concept นี้เวลาให้เราไปโอ้อวดคนอื่น
โหวิจัยอนาคตคุณเห็นอนาคตของตัวเองไหม
ใช่
ผมลองถามเล่นๆเฉยๆ
ถามว่าเห็นอนาคตของตัวเองไหมคิดว่าเห็น
อย่างอนาคตของคุณสองคนในวันนี้คุณเห็นหรือเปล่าคุณวอน
แต่ เห็นครับเห็นว่า
งั้นคุณเริ่มคุยกับเขาต่อได้เลย
เห็น เอ่ออยากถามว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าวันเนี้ยจะชวนไปหาอะไรกินน่ะคิดว่าเมนูแรกที่คิดขึ้นมาในหัวคือเมนูอะไร
ตอนนี้หิวมากอยากกินชาบูค่ะ <laughs>
อ่าอยากกินชาบู
โอ้ชาบูแสดงว่าเป็นคนชอบกินอะไรร้อนๆ
ก็พอตัวค่ะ
เอ้ยร้อนพอตัวเป็นไรปะล่ะศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ้ยเราพอตัวเราร้อน ดูดูจากใกล้ๆก็เขินมากนะฮะตอนนี้ร้อนมาก
เอ้ยเพิ่มแอร์ให้หน่อยครับผม
เอ อ เออ
ใช่ ตอนแรกเอาเสื้อมาตอนนี้ต้องถอดแล้ว
เอ้ยมันตื่นเต้นเนาะ
เออร้อนใช่ตื่นเต้น คิดว่าตัวเองรู้สึกว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ง่ายที่สุด
นี่เป็นแนวเหมือนสัมภาษณ์งานเลยนะมึงเป็น เอช อาร์ ป่ะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเป็นนักวิจัยอ่ะมันก็ติดไง
อ่า
เราติดมา
อ่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดครับคุณบิง
เอ่อพอดีหนูชอบอ่านหนังสือจิตวิทยา
เฮ้ย
หนูพยายามอยากจะเข้าใจทุกคนว่าความแตกต่างของทุกคนเป็นยังไง
โห
ก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เวลาเราเจอคนที่
ประหลาด
ไม่ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ <laughs> คนที่แบบว่า energy ไม่เหมือนกัน เราก็จะบางคนอาจจะรู้สึกแย่ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้กับเรา แต่พอเราได้เข้าใจคนอื่นมากขึ้นว่ามันมีคนประเภทนี้ประเภทนี้มันทำให้เรามีความสุขกับตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปตัดสินคนอื่น
โอ้โห
โอ้โหขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยครับ
นี่
เก่งมาก
โอ้โหเป็นไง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 
เพราะว่าผมมองว่าส่วนหนึ่งคนที่คิดแบบนี้ได้ต้องเป็นคนใจดีมากๆ
เอ้ยเขาจะใจดีกับคุณหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับคุณบอลอ่า
อันนี้เราไม่ติดแล้วกัน
อ่า
เออ
อ่ะสติลอาจจะไม่ต้องมีเวลายาวนานมากอ่าดีไหมให้เขาตัดสิน
อ่า
ได้ครับ
ใจกันแบบรวดเร็วดีกว่า
จากการพูดคุยกันเมื่อกี้
อ่ายังไงเนี่ยคุณวอนต้องใช่อยู่แล้วไม่งั้นก็คงไม่ขึ้นมาอย่างนี้อ่าไม่งั้นมึงก็บ้าแล้ว
อ่า <laughs> ขึ้นมาความ
ต้องให้น้องผิงเป็นคนตัดสินใจก่อนที่จะเปิดตาดีกว่าครับว่าใช่หรือไม่ใช่ครับนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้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 ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมก่อน
นี่มันนักวิจัยแห่งอนาคต
เอ้ย ทำไมทำไมทำไม
ก็กูจะรู้เหรอถามเขาสิ
ก็ที่กูถามเขา
โอเคเห็นสบตากันก็ต้องมาคุยกับกู
แล้วกูจะสบตาเขาได้ยังไง
น้องพิง ทำไมคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ
อ่าหนูหนูมองว่าน่ารู้จักได้เพราะว่าพี่เขาพูดเพราะค่ะ
อ่า
อ้าว
งั้นใครจะ steal เอาเลยมึงมาพูดเพราะมา เดี๋ยวมันเอาหมด อ่าพูดเพราะพูดเพราะแล้วอะไรครับ
ครับ
แล้วก็คำถามดูเป็นคำถามที่เป็นแบบ deep talk อะค่ะ
คำถามอะไรนะ
ใช่ แบบแบบเหมือน
Deep Talk
อ๋อเมื่อกี้ ได้ยินว่าดีท็อก
deep talk
ใส่คำถาม ดีท็อก deep talk อ่าลึกๆคำถามคุยแบบลึกๆอ่าแสดงว่าคนก่อนหน้านี้มันตื้นๆ <laughs> เซลเล่น เอออ่ะช่วงสำคัญมาถึงเลยดีกว่าอันนี้แบบปิดตาใช่หรือไม่ใช่
อ่า
เดี๋ยวมาดูว่า deep talk หรือเปล่า <laughs> เชิญน้องผิงเปิดตาพบคุณวอนเลยครับ อย่าเพิ่งปรบมือ เราแน่ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น มาถึงช่วงเวลาของผิงเมื่อเปิดตาแล้วครับ ใช่หรือไม่ใช่หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
วอน
ครับ
แหมแจ๋วนะมึงเนี่ย
เอาจริงไหม
เออ
พูดจากใจเลยคือไม่ได้คาดหวังครับ
เอ
เอ้
เพราะว่า
้ย
ย
เพราะว่าเราอะอยู่มุมนั้นเราไม่เห็นอะไรเลย
เอ้
เอ้
แล้วก็
ย
ย
แล้วก็เรารู้สึกว่าน้องเขา nice ดีเลยแบบ
เอ้
เอ้ย
เอออยากขึ้นมาคุยด้วย
ยอย่ามาบอลเนี่ยมา มึงแอบออกมาดูแหละกูเห็นอยู่ ไอ้น้องมันก็ดีๆนะ โอเคงั้นแสดงว่าคู่นี้ใช่จะพูดคุยกันต่ออะไรก็เรื่องของเขากันละกันก็ถือว่า
เฮ้ย อ่า
ครับ
เราเป็นกรรมเทพโพงามสองคนที่แผงสอนให้กับคู่นี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องวอนแล้วก็พิงพิงครับผมถ่ายรูปคู่กันหน่อยครับขอถ่ายรูปคู่กันหน่อยครับ
เย้ เอาเดี๋ยวลูกพูดหน่อย
นะ อ๋อเราไม่เกี่ยวเยอะอย่าไม่เสือก เราอย่าไม่เสือกกับเขาเออ
ใครดูจบแล้วชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ The Comic Store ด้วยนะครับ